โอ้โหถ้าลูกค้าเห็นมึงกระทืบเบรกกูเลยเหรอวะไม่ใช่อย่างนั้นครับมันต้องทดลองเวลาฉุกเฉินเวลาฉุกเฉินน่ะอุ๊ยคันหน้าเบรกอุ๊ยค่อยๆเบรกเงี้ยมันเป็นมันไม่ได้มันก็คงต้องกระทืบอยู่แล้วเวลาฉุกเฉินมันเสี้ยววิถูกต้องไหม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับต้อมฟอร์ด IN นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูเอเวอเรสต์2รุ่นเลยเป็นรถลูกค้าผมเองนะก็มาส่งสั่งแต่งนะครับใส่ชุดเบรกแล้วก็มีแพลตินัมใส่ล้อไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คันนี้ เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนละกันเป็นเอเวอเรสต์ Wildtrak เนี่ยก็มาใส่ชุดเบรกแล้วก็ชุดช่วงล่างก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปใส่ล้อต่อนะครับในตอนนี้นะสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับก็ ก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อไปของต้อมฟอร์ด IN ด้วยนะเดี๋ยวมาอธิบายเรื่องตัวรถก่อนเนาะนะครับคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเอเวอเรสต์ที่เป็นตัวท็อปสุดแหละแต่ตอนนี้มันมีเอเวอเรสต์แพลตินัมที่เพิ่งมาใหม่ก็เป็นตัวท็อปยิ่งกว่านะครับแต่คันนี้ก่อนนั้นเนี้ยมันก็เป็นพี่ใหญ่สุดแหละเป็นตัวท็อปสุดแหละเรียกว่าเป็นน้องใหม่ดีกว่า นะครับเอเวอเรสต์เนี่ยเดี๋ยวดู performance รถด้านข้างนิดนึงตั้ม คันนี้แรงม้า210แรงม้าแรงบิด500นิวตันเมตรนะ บางภาพบางมุมอาจจะเห็นไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเอามารีวิวตอนที่มาแต่งให้เลยนะให้ผู้ชมได้ดูเลยว่าผมแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกเลยเรื่องของแต่งที่ผมใส่ชุดเบรกชุดช่วงล่างเนี่ยว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับดู performance รถด้านข้างก่อนเลย คันนี้ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่าเป็น Everest Wildtrak นะราคา 1,922,000 บาทนะครับคันนี้เป็นรถ Euro Five แล้วเป็นปี 2024 ด้วย Euro Five คืออะไร มันคือมาตรฐานที่ตามกฎหมายของประเทศไทยเราเนี่ยตรวจจนผ่านเรียบร้อยหมายความว่า ทางท่อไอเสียกลิ่นควันขี้เขม่าเนี่ยตอนนี้จะไม่มีแล้วนะครับในส่วนของ รุ่นของเอเวอเรสต์ทุกรุ่นเลยนะครับในตอนนี้นะนี้ เอาเป็นว่าผมจะไม่เปิดฝากระโปรงแล้วกันจะบอกรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันเอเวอเรสต์คันนี้เนี่ยรุ่นของ Wildtrak นะครับหรือว่าทุกรุ่นเอเวอเรสต์เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับแรงม้า 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มีพัดลมไฟฟ้าก็มาให้แบตเตอรี่โฟโมโค AGM 800 CCA นะครับครบคันเลยนะขับเคลื่อน4ล้อดิสเบรก4ล้อมาให้นะครับแล้วคันนี้มี Adaptive Cruise Control เข้ามาให้ด้วยมีขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองด้วยนะทีนี้ ลองสังเกตด้านท้าย ถามว่าด้านท้ายมันเหมือนกับตัว Everest ทั่วไปเหมือนครับแต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยคือคันนี้มันมีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติด้วยและเบรกอัจฉริยะด้านท้ายถอยจอดเทียบข้างเข้าซองมีให้หมดเลยนะครับคันนี้นะมี Blind Spot Mode ด้านข้างฝังไว้ด้านในก็คือการลดมุมอับสายตาทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ ลองดูทางด้านไฟท้ายนะ ผมจะบอกเลยนะครับว่าไฟท้ายเนี่ยตั้งแต่ไปเอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตขึ้นไปเนี่ย มันจะมีไฟท้ายที่เป็นครีบอย่างเงี้ยทั้งหมดเลย มันจะเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะเอเวอเรสต์แต่ตัวเริ่มต้นจะมีแค่กลุ่มนี้นะ ให้ผู้ชมได้ลองสังเกตนะ มันจะมีแค่นี้เท่านั้นนะ แต่กลุ่มนี้จะไม่มีนะครับ คันนี้ผมใส่ชุดสเกิร์ตเป็นของวิกเตอร์แบบเต็มระบบมาให้ครบแบบนี้เลย ใส่ท่อหล่อมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์หน้าหลังมีมาให้ 6 จุดหน้า 6 จุด หลัง 6 จุดนะครับ กล้อง 360 องศาก็มาให้ แล้วตัวท็อปที่ขาดไม่ได้เลย คือมีเรื่องของ sunroof moonroof มีเข้ามาแบบครบคันนะ แล้วคันนี้ฝาท้ายเนี่ยก็เป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อย แล้วก็เบาะแถว 3 เป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่านะ เพราะกุญแจอยู่รถ นี่เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เนี่ยเบาะแถว 3 เป็นแบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ นี่ครับลองดูนะแอร์แขวนไว้ด้านบนทั้งหมดแล้วนะ มีปลั๊กไฟ 12 โวลต์สามารถเสียบขึ้นมาได้นะปลั๊กไฟด้านท้ายมีเข้ามาให้อีกนะเผื่อสายแคมปิ้งอะไรเงี้ยก็จะชอบเลยนะครับเป็นเบาะปรับราบขึ้นไป ทีนี้ถามว่าเบาะปรับราบเนี่ยมันดีกว่าเบาะแขวนยังไง ก็ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเบาะปรับราบเนี่ยมันก็จะบรรทุกได้เยอะกว่านะอะไรของที่มันเตี้ยๆโหลดเตี้ยหรือว่าอะไรเงี้ย สิ่งของที่โหลดเตี้ยก็สามารถใส่ได้เยอะ แต่แขวนข้างเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ ที่แตกต่างกันไปเพราะว่าอย่างเช่นเราใส่มอไซค์ได้ทับทั้งคันเลยนะมันเป็นหลุมอ่ะมันเป็นหลุมแต่นี่มันไม่ใช่หลุมไงอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองปิดก่อน อ่ะเดี๋ยวมาดู ทางด้านของแต่งที่ผมกำลังจะ ให้พี่ช่างเนี่ยใส่ให้กับลูกค้านะครับนะผมแจ้งเลยนะว่า สองคันนี้นะครับเนี่ยสองคันนี้เป็นรถลูกค้าของผมที่ กำลังจะส่งให้กับลูกค้านะครับแล้วก็มาสั่งแต่งก่อนแต่คันนู้นใส่แล้วแม็กเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจาะคันนู้นแล้วกันเอาเอเวอเรสต์ Wildtrak ก่อนว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะเดี๋ยวมาเริ่มตักตัวจานกันเลย สังเกตจานนะจาน4ใบเนี้ย ไม่เหมือนกันนะสองอันนี้มันคือของล้อหน้านะครับล้อหน้าเนี่ยมันมีขนาด410มิลสังเกตเลยว่ามันใหญ่มากดูจากมือผมนะ มันใหญ่มากนะครับคือรอบหมุนเนี่ยมันก็จะสั้นมากมันจะช้ามากแล้วมันทำให้การเบรกเนี่ย มันหนึบเกาะถนนได้ดีกว่าเพราะว่าถ้าจานเล็กเนี่ยประมาณนี้จานมันก็จะหมุนเร็วจานใหญ่มันก็จะหมุนช้ากว่านั่นเองนะแล้วก็บวกกับมีการเซาะร่องกันมาให้ในลักษณะนี้ครับนี่คือเซาะร่องกันมาให้เรียบร้อยถามว่า ทำไมน้องไม่เจาะรูเลยหรือว่าบางจานที่เจาะรูมันคืออะไรนะครับผมต้องอธิบายก่อนเลยนะครับว่าการเจาะรูเนี่ยมันก็ดีแต่เราต้องดูการใช้งานเพราะว่าด้วยความที่จิตที่นั่งเนี่ยน้ำหนักมันอาจจะมีมากกว่ารถเก๋งอะไรเงี้ยฮะแล้วเวลาขึ้นลงเขาเนี่ยเวลาเราเจาะรูเนี่ยด้วยความที่เบรกมันต้องจับตลอดไงพอจับตลอดแล้วถ้าเกิดมันเกิดความร้อนมันแตกได้เลยนะครับมันก็เลยทำเป็นเซาะร่องเข้ามาเพื่อใช้ความเร็วได้ขึ้นเขาขึ้นดอยหรือจะปีนต้นไม้ถ้าทำได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวถัดมานิดนึง เดี๋ยวถัดมานิดนึงนะครับจานด้านหลังเนี่ยเป็น400 มิล 400 มิลถามว่าทำไมต้องเล็กกว่าด้านหน้านิดนึงครับเพราะว่าน้ำหนักทุกอย่างนะมันเทไปด้านหน้าทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เลยเป็น400 มิลเข้ามานะครับแต่ความสำคัญมันจะอยู่ที่ทางด้านจานหน้ามากกว่านะฮะเดี๋ยวมาดูทางด้านเบรกกันบ้างนะเอาเบรกล้อหน้าก่อนเลยนี่ครับเดี๋ยวพี่ช่างเขารอใส่แล้วนี่เบรกเป็น Panamera 20Z นะครับก็เป็นเบรก Brembo นี่แหละนะเป็นเบรกที่ built-in และ custom ขึ้นมาใหม่นะครับสังเกตองค์ประกอบด้านในครับเนี่ยนี่นะให้ลองดูนะให้ลองดูผ้าเบรกมันใหญ่ไหม โอ้โหดูดิดูจากมือผมดิ นี่คือผ้าเบรกด้านในเนี่ยนี่คือราคาเนี่ยเอาตรงๆนะครับราคาหลักแสนแน่นอนนะหลายคนจะรู้นะครับแล้วสีเนี่ยสามารถ custom ทำสีขึ้นมาได้ใหม่นะหลายคนทำได้นะครับหลายคนทำได้นะสีขึ้น สามารถทำเป็นสีเขียวมะนาวสีส้มสีเหลืองอันนี้สามารถทำได้เลยดูแลลักษณะนี้นะแล้วของด้านในเป็นของแท้ทั้งหมดนะไม่มีมายำไม่มีอะไรแน่นอนนะ แล้ว ทีนี้เนี่ยลองสังเกตได้เลยนะครับว่าชุดเบรกด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นลูกสูบแบบว่าลูกสูบอยู่ด้านข้างมันเป็น6ลูกนะฝั่งละ3ลูกเวลาเบรกมันจะเบรกอย่างเล็กกลางใหญ่มันไม่ได้จับแบบทีเดียวนะมันจะจับแบบเล็กกลางใหญ่เข้ามาเวลาเรากระทืบเบรกอ่ะ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไป test ผมจะเอาไป test แถวนี้เลยไม่บอกว่าแถวไหนแล้วกันนะผมจะไป test เลยแล้วผมจะกระทืบเบรกกับตากล้องเลยถามว่าเฮ้ยโอ้โหถ้าลูกค้าเห็นมึงกระทืบเบรกกูเลยเหรอวะไม่ใช่อย่างนั้นครับมันต้องทดลองเวลาฉุกเฉินเวลาฉุกเฉินน่ะอุ๊ยคันหน้าเบรกอุ๊ยค่อยๆเบรกเงี้ยมันเป็นมันไม่ได้มันก็คงต้องกระทืบอยู่แล้วเวลาฉุกเฉินมันเสี้ยววิถูกต้องไหมมันเสี้ยววิมันต้องทดลองหมดผมต้อง run-in ให้กับลูกค้าและแจ้งลูกค้าเลยนะครับว่าเวลาเรารถไป test เดี๋ยวไมล์กิโลมันเพิ่มแน่นอนครับแต่ก็คงไม่กิโลครับ10 โลประมาณนี้ถึงหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยถึงดิเพราะเราขับมาทำให้ลูกค้านี่ก็10กว่าโล13 โลก็อาจจะประมาณ20-30 โลประมาณนี้เพราะต้อง test ให้กับลูกค้าเพื่อการส่งมอบที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับนะมันมาทางด้านเบรกหลังกันบ้างเบรกหลังเป็น4ลูกสูบหรือเป็น4 pot นะทางด้านนี้ครับฝั่งละ2ลูกแค่นั้นเองนี่เบรกหลังนี่ครับใหม่ๆเนาะๆซิงๆเลยนะเดี๋ยวจะเปิดซิงก็หน่อย จัดหนักเลย นะอันนี้มาทางด้านนี้กันบ้าง อ่ะทางด้านนี้มันคืออะไรตั้มรู้ไหม มันคือเบรกไฟฟ้าเบรกมือไง เบรกมือไฟฟ้าถามว่า ทำไมไม่ใส่รวมกันเพราะของเดิมมันคือรวมถูกไหมมันไม่มีมันต้องใส่แยกแล้วใส่แยกมันก็ดีนะเพราะว่ามันทำงานแยกกันไงจะได้ไม่ต้องมาแย่งกำลังกันทำงานกันใส่แยกกันไปเลยและอีกอย่างหนึ่งเบรกเนี่ยมันเป็นเบรกไฟฟ้า electronic brake booster ด้วยนะครับการใส่ชุดเบรกพวกนี้มันสมบูรณ์แบบแล้วก็ เขาเรียกว่าเหมาะสมกับการใส่ที่สุดนะก็ถือว่าลงตัวที่สุดแล้วนะครับนะก็ถือว่า เอาเป็นว่าให้ผู้ชมได้ดูแบบว่าพอหอปากของคอแล้วกันเดี๋ยวถัดมาเป็นชุดช่วงล่างกันบ้าง ชุดช่วงล่างเนี่ยเป็นชุด Profender sub tank ปรับได้8ระดับนะครับนี่เลยลักษณะนี้เลย มันใหญ่มากนะเราเห็นเปล่าๆเห็นไหมแต่ พอเวลาใส่รถแล้วเหมือนไม่มีขนาดที่เล็กนะนี่ครับสปริงโหลดคันนี้ที่ตกลงกับลูกค้าไว้เนี่ยจะทำสุลต่านเนี่ยคันนี้จะโหลดลง2นิ้วนะ จะโหลดลง2นิ้วเพื่อให้ feeling การขับขี่มันดีขึ้นนะครับในคันนี้นะแล้วคันนี้มีปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงมีมาให้หมดจะอยู่ในกล่องจะแกะของเขาดีไหมอย่าเลย เดี๋ยวรอให้พี่ช่างเขาจัดการให้เรียบร้อยนะแล้วโช้คเนี่ยสังเกตได้ว่าเนี่ยโช้คที่มันยืดหยุ่นตรงเนี้ย มันระบายความร้อนได้ดีนะเพราะว่ามันมีแก๊สเนี่ยมันมีแก๊สเนี่ยที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบผ่อนภาระ แยกกันทำงานกันพออุณหภูมิความร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นมากนะแก๊สมันก็จะช่วยกันทำงานทำให้อุณหภูมิความร้อนมันไม่มากนะนี่เวลามึงขับรถนะเว้ยตามมาทางไกลๆอ่ะทางไกลๆนะหลักร้อยโลมึงลองเอามือไปจับที่โช้คดิโอ้โหมือแทบไหม้มันร้อนไงพอเวลามันเกิดความร้อนเยอะเวลาขับทางไกลๆเนี่ย feeling มันจะเพี้ยนนึกออกไหมจากที่แรกๆมันอาจจะหนึบดีเว้ยปึ๊กปักปึ๊กปักนึกออกไหมแต่พอเวลาเราขับทางไกลๆมันก็จะยวบยับยวบยับเยอะเพราะว่ามันเกินอุณหภูมิความร้อนมันเยอะเกินไปแต่อันเนี้ยหายห่วงแน่นอนนะถือว่าครบคันเลยนะปีกนกเราดูปีกนกนี่มีขนาดที่ใหญ่ไหม เดี๋ยวจะพาไปดูปีกนกเดิมถามว่าปีกนกของเดิมดีไหมดีครับแต่มันมีขนาดที่เล็กและศูนย์เขาออกแบบมาเพื่อให้กับรถเดิมๆพอเขาตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วแล้วพอเรามาเซ็ตของแต่งใหม่เนี่ยมันก็ต้องทำการเซ็ตใหม่ถูกต้องไหมมันก็ต้องใส่สิ่งของที่มันตามความเหมาะสมแหละอันนี้ปีกนกนะ ลองดูให้กล้องดูใกล้ๆหน่อย ปีกนกปรับองศาเพื่อให้หน้ายางมาเดินให้เต็มพื้นถนนแล้วก็เวลาเข้าโค้งมันยึดเกาะถนนให้ได้ดีนะทำความเร็วได้เยอะโคตรสำคัญเลยนะปีกนกเนี่ย นะของ Profender เนี่ยแล้วก็หลายตังค์ด้วยนะไปดูปีกนกเดิมกันบ้าง จำอันเมื่อกี้ไว้นะ ปีกนกเดิมนะคันนี้เอเล Wildtrak นะปีกนกเดิมครับนี่ไงรู้ว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่ามันจะบางกว่าเล็กกว่าแต่มันแข็งแรงนะถ้าใส่กับชุดล้อเดิมและชุดช่วงล่างเดิมถูกไหม นั่นแหละ นะครับนะเดี๋ยวไปดู Everest Platinum V6 กันบ้างนะครับที่ทุกคนให้ความสนใจเยอะมากเลยหลายคนจะชอบเพราะว่า คือผมบอกนะผมทวนก่อนคือ Everest ในรุ่นนี้ของ Wildtrak เนี่ยมันก็คือตัวสูงสุดแหละแรงม้า 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะแต่ถัดมา Platinum เนี่ยมันเป็นเครื่อง V6 นะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ6ลูกสูบนะแรงม้า 250 แรงม้าแรงบิด 600 นิวตันเมตรนะครับเป็นรถลูกค้าของผมที่ทำการเลือกเข้ามาตอนนี้เอาจริงนะรถใกล้หมดแล้วนะต้องจองล่วงหน้าด้วยไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคันนี้รอนานพอสมควรนะ คันนี้มาดูกันบ้าง ก็อย่างที่ผมบอกข้างต้นไปนะครับว่าคันนี้ใส่เหมือนกันเพราะว่า เอาตรงว่าตาม กูคุยวันเดียวกันนะเนี่ย สองคันนี้คือวันเดียวกันนะ แล้วก็ปิดการขายทีเดียวลูกค้าก็เลยทำการจองมาใส่เหมือนกันเลย นะครับนะชุดเบรกสีแดงความจริงมันเป็นสีอื่นได้นะครับก็ใส่เหมือนกันหมดเลย แต่ชุดโช้คเนี่ย จะบอกเรื่องชุดโช้คไหม ให้ดูชุดโช้คนี้ก่อนชุดโช้ค Profender เหมือนกับฝั่งโน้นที่เหมือนคืออะไรรู้ป่ะ อันนี้มันเป็นกระบอก 2.0 นะ คือกระบอก 2.0 นะ เพราะว่าดูจากอะไร ดูจากโคนโช้คกับผมเรียกโคนโช้คแล้วกัน มันเป็นสีเงิน อ่ะ ให้ดูก่อนนี่คือกระบอก 2.0 นะ ลูกค้าบอกว่าขอแค่ 2.0 พอแล้วนะครับ จริงๆมันก็เหมือนกันแต่ของแพลตินัมฝั่งนู้นมาดูฝั่งนี้ นี่ อันนี้มันเป็นกระบอก 2.5 นะ ใหญ่กว่าแล้วราคาก็สูงมาเล็กน้อยนะครับ กระบอก 2.5 มันจะเป็นโคนสีแดงจำนะนึกออกไหม สีแดงพวกเบ้าพวก เบ้าโช้คพวกอะไรเงี้ยมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า feeling มันอาจจะแข็งแรงกว่าแหละ ตามราคาตามขนาดที่ใหญ่กว่าก็แล้วแต่ ความพึงพอใจแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมาดู เอเวอเรสต์รุ่นของแพลตินัมกันบ้างนะครับนะไม่รู้กล้องจะซูมข้างบนเห็นหรือเปล่าคันนี้มีซันรูฟเหมือนกัน นี่เลยนะครับ คันนี้ตกแต่งมาเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวทำการโหลดลง 2 นิ้วเช่นกัน ใส่ล้อแม็กขอบ 20 เรียบร้อยยางโตโยไทย Open Country นะครับ 275 55 R20 นะ ขออภัยเป็นดอก AT พูดผิดนะ เป็นดอก AT คือดอกยางมันจะเตี้ย ดอกเตี้ยอย่างเงี้ย ขับได้ความเร็วได้เยอะเลย เอาทะลุ 200 ไปเลย ถ้าขับได้ แต่ถ้าเกิดเป็นดอก MT หรือว่าดอก RT เนี่ยมันจะใช้ความเร็วได้ไม่เท่าแบบนี้ เพราะว่าดอกยางมันจะใหญ่กว่า แต่ถามว่า ดอกยางมันใหญ่กว่า มันดียังไง มันรีดน้ำไม่ดีกว่า ทีนี้ถามว่าดอกเล็กรีดน้ำไม่ดีเหรอน้อง รีดน้ำดีครับ แต่ไม่ดีเท่าดอกใหญ่ แต่มันใช้ความเร็วได้มากกว่า เคยเห็นคนที่ขับรถที่เป็นบิ๊กไบค์ไหมตั้มดอกยางแม่งโล้นเลย เพราะว่ามันต้องใช้ถนนพื้นดำไงเกาะถนนได้เต็มเต็มเต็มกว่านะแต่ถ้าเวลาโดนน้ำมาเรียบร้อย นะครับนะแพลตินัมเนี่ยมาลองดูครับ แล้วล้อลูกค้าไม่ turn นะ ล้อของเดิมเนี่ยเป็นขอบ21นะลูกค้าไม่ turn แล้วเขาบอกว่าพี่ขอเอากลับด้วย นะครับนะคันนี้นะดูซันรูฟหน่อยดูซันรูฟหน่อยดูซันรูฟด้านในนิดนึง นี่นะครับนี่นะ เป็นไง ตั้มเนี่ยมึงขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูจะไปให้ดูด้านหน้าไปให้ผู้ชมไปดูด้านหน้า อ่ะเดี๋ยวภายในนะสังเกต ทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามันจะเป็น American muscle แต่อยู่ในร่างกระบะนะครับอยู่ในร่างกระบะ นี่เลยนะฮะแล้วมีโหมดการขับขี่มี 4A เข้ามาด้วย โหมดการขับขี่ 4A คืออะไรด้านนี้ตามมองเห็นไหมทางด้านนี้มันคือ 4A ก็คือในเอเวอเรสต์ที่ผมรีวิวไปข้างต้นเมื่อกี้ของ Wildtrak แต่มันไม่มี 4A นะ ทีนี้ 4A เนี่ยมันก็คือการขับเคลื่อน4ล้อแบบอัตโนมัติเวลาเราเจอเกิดเหตุแบบว่าถนนลื่นขึ้นเขาหรือว่าไปโขดหินไปอะไรก็แล้วแต่ติดหล่มเนี่ยมันจะ 4A กดไปเลยมาทำงานอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วเกียร์ ทั้ง2คันนี้ที่ผมรีวิวมาเนี่ยมันก็คือเกียร์ ไฟฟ้า 10 speed e-shifter นะครับนะแล้วหน้าจอ 12.4 นิ้ว แอร์แยกอิสระซ้ายขวารองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็ผัดลงมาครับมี Wireless Charger เข้ามาให้นะถุงลมนิรภัยมีมาให้ทั่วห้องผู้โดยสารเลยเบาะคู่หน้าปรับแบบไฟฟ้าพวงมาลัยหนึ่งอย่างสุดท้ายแล้วเพราะตากล้องผมจะไปลมแล้ว นะพวงมาลัยไฟฟ้ามี Adaptive Cruise Control ก็มาให้ด้วยนะปรับขึ้นลงหรือว่าดึงเข้าดึงออกได้4ทิศทางเลยครบแบบนี้นะเดี๋ยวออกมาก่อน คันนี้ผมย้ำราคาอีกทีแล้วกันนะครับเอเวอเรสต์แพลตินัมของเครื่อง V6 เนี่ย ราคา 2,279,000 บาทนะครับ ลูกค้าก็ทำการจองแล้วก็ดาวน์มาเรียบร้อยนะ ไม่บอกแล้วกันว่า ดาวน์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็แต่งเพิ่มเนี่ยอีกเท่าไหร่นะ ราคารถที่ผมบอกไป 2 ล้านกว่า 2 ล้านต้นๆเนี่ยมันเป็น ราคาที่ยังไม่รวมของแต่งนะครับ บอกเลยว่าของแต่งทุกชิ้นส่วนเนี่ยอันนี้ลูกค้าเอาตรงเลยนะครับ จ่ายเพิ่มมาทั้งหมดนะ ของแต่งทั้งหมดเนี่ยที่ใส่เข้าไปที่ทำสุลต่านเนี่ย300,000บวกแน่นอนนะ บอกเอาตรงๆเลยนะครับนะ ก็มันเป็นมูลค่าครับ แล้วก็ความปลอดภัยต่อชีวิตเราด้วยนะครับนะก็คันนี้สีดำนะครับจากที่เห็นในกล้อง คันนู้นสีบรอนซ์ดำนะครับ ก็ คุยอะไรลูกค้าวันเดียวกัน แล้วก็เลยมาจองไปที่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่า ช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องต้อมฟอร์ดเอ็นด้วย นะครับนะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยเนาะใช่ไหมใครสนใจจะดูรถก็สามารถติดต่อมาทางเพจ Facebook ต้อมฟอร์ดเอ็นได้ นะครับ แล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้เดี๋ยวผมให้ข้อมูล มีคำว่าเพิ่มเติมมันกดเพิ่มเติมเข้าไปเลย แล้วก็จะมีเบอร์โทรต้อมฟอร์ดเอ็นสามารถเบอร์โทรเนี้ย add ไลน์ได้เลยนะครับผมเป็นเซลล์ฟอร์ดอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะ ตอนนี้เรามียอดขายไประดับหนึ่ง3 ปีซ้อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ